กฎสำคัญหนึ่งข้อในกฎจักรวาลก็คือ จักรวาลชอบความเร็วจำคำนี้ให้ดีนะครับจักรวาลชอบความเร็วเพราะอะไร เพราะคนที่ทำอะไรรวดเร็วกว่าคนอื่น จะสามารถได้สิ่งที่ดีที่สุดก่อนคนอื่นเข้าใจข้อนี้ไหมครับยกตัวอย่างเช่นคนที่ไปตลาดเร็วกว่าคนอื่นจะมีสิทธิ์เลือกสินค้าที่ดีกว่าคนอื่น คนที่ไปตลาดก่อนชาวบ้านเขาเนี่ยสามารถที่จะเลือกสินค้าที่สดกว่าใหม่กว่าสะอาดกว่า เขามีสิทธิ์เลือกมากกว่าคนอื่นเพราะเขาเนี่ยเร็วกว่าคนอื่น หรือในแง่ของการทำงานการทำธุรกิจ คนที่ลงมือทำเร็วกว่าคนอื่นเนี่ยจะสามารถสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นยกตัวอย่างเช่น คนที่ขายของออนไลน์ใครที่หาสินค้าได้ก่อนคนนั้นมีสิทธิ์ได้เงินก่อน ใครที่ลงมือทำก่อน action ก่อนคนคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะมั่งคั่งร่ำรวยก่อน เพราะฉะนั้นนะครับจักรวาลเนี้ยเขาชอบความเร็ววันนี้ถ้าคุณเนี่ยตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องลงมือทำทันทีคุณจะต้อง action ทันทีเพราะจักรวาลเนี้ยชอบความเร็วโอเคนะครับ